พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เปาโลสอนต่อไปให้คริสตชนต้องมีความเชื่อที่แสดงออกด้วยการมีความหวังในความเชื่อนั้น เพราะในความเชื่อนี้มีความหวังถึงชัยชนะขั้นสุดท้ายของชีวิต ทั้งในชีวิตของเปาโลเอง และในชีวิตคริสตชนทุกคน ความเชื่อและความหวังนี้จึงเป็นดังสมบัติที่ทุกคนสามารถมีได้ เพื่อนำสู่ความรุ่งโรจน์ แต่อุปกรณ์ที่จะบรรจุสมบัตินี้บอบบางมาก เพราะมีสิ่งต่างๆที่เฝ้ารอที่จะทำลาย เปาโลจึงเปรียบอุปกรณ์นี้กับภาชนะดินเผา ที่ต้องระมัดระวังในการใช้ เช่นเดียวกับความเชื่อคริสตชนที่ต้องเฝ้าระวังไม่ให้หายไป อีกทั้งการประกาศข่าวดีอันล้ำค่าก็มีสภาพคล้ายกัน เพราะเปาโลต้องพบปัญหาที่มากระทบ แต่ทุกสิ่งจะสามารถผ่านพ้นไปได้ อาศัยพระอานุภาพล้ำเลิศที่มาจากพระเจ้า เปาโลยังตระหนักถึงการต้องมีชีวิตสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้าเสมอ มีการมุ่งทำให้ชีวิตของพระเยซูเจ้าเด่นชัดในตัว ซึ่งเป็นการบอกให้คริสตชนต้องมีความภาคเพียร และเตรียมพร้อมมอบตนเป็นพลีเพื่อความเชื่อ เหมือนที่เปาโลประกาศความเชื่ออย่างชัดเจน ยืนยันถึงชีวิตภายในตัวของท่านเอง แม้จะต้องเผชิญกับความตาย เพราะทุกสิ่งนั้นเป็นการทำเพื่อประโยชน์ของคนทั้งหลาย อันเป็นจุดมุ่งหมายเพียงอย่างเดียวของท่าน เพราะการกระทำนี้เป็นการทำเพื่อความรุ่งโรจน์ของพระเจ้า เพราะเมื่อทุกคนรู้จัก ยอมรับ และนมัสการพระเยซูเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ก็เท่ากับมีผู้สรรเสริญพระเจ้าอย่างมากที่สุด วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระเยซูเจ้า เพื่อให้ชีวิตพระเยซูเจ้าส่องประกายชัดเจนยิ่งขึ้น ผ่านตัวเรา
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด